สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเดินตลาดนะวันนี้อาจจะสายนิดนึงนะครับ ก็เวลา สิบเอ็ดโมงแปดนาทีนะครับ ตอนนี้ ที่มา ไม่ค่อยมีอะไรนะวันนี้คนก็น้อยๆนะครับ แล้วก็พาทุกคนมาเดินดู ตอกซอกซอยดูมีอะไรบ้าง อืม ไป มันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อะไรพวกนั้นแหละ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกันวันนี้ อืม ผมก็ได้กล้องได้อะไรมาสองสามตัวนะวันนี้นะ ก็เลยพาทุกคนมาเดินดูซอยฝั่งนี้กันดีกว่า อืม อืมค้าขายร่ำรวย <laughs> อะไรไม่รู้ไป เพลงก็เยอะด้วยนะ นี่เป็นจอ Android ด้วยแท็บเล็ตก็มีโน้ตแปด อืม แล้วก็เคส สองฝั่งตอนนี้ก็เป็นกระเป๋า พวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เป็น ของ ตกแต่งบ้านพวกตะขอพวกฮุก พวกอะไรพวกนี้นะ อืม อุปกรณ์เครื่องครัว นี่ก็กระเป๋า เออกระเป๋าตังค์ไม่ชอบพวกนี้เหรอ
มาใส่บัตรไงใส่บัตร
เออ มันนี่คลิป
ใส่ตังค์ได้ ไม่เน้นตังค์เน้นบัตร
บัตรตังค์ใช่
มีหลายช่องมากเลยนะ
เนี่ย ใบละหกสิบเองดูดิ
ใส่บัตรนี่ตุงเลย
เป๋าหนังแท้ใบละหกสิบ
หนึ่งกี่ช่องละหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหก
ได้หลายใบไง
หลายชั้น
หลายบัตรเลยปะ ไหนต่อเลย เป็นเสื้อผ้าทุกคนนะ ไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกัน อาจจะแวะดูพี่แกนนิดนึงนะวกไปวนมาก็แวะดู นิดนึงกันแล้วกัน เดิน ไปทั่ว โอ้ยมีกล้องฟิล์มด้วยเอากล้องฟิล์มพี่แก่นแล้วมันอ่ะ ขอลุงเหรอ อืม เราก็มีโน้ตบุ๊กของพี่แก่น ไอห้าเจนเท่าไหร่ไม่รู้ มีวิทยุด้วย อะไรแฟลชเหรอ แฟลช นะไปร้านพี่แก่นนะครับพี่แก่นสวัสดีครับ
ครับ
มีอะไรบ้างวันนี้เนี่ย
มีเท่าที่เห็นเลย
<laughs> หมดนะก็ตอนนี้เวลาสิบ
แล้ว
เอ็ดสิบสาม เนาะ
มีแต่ตั้ง
คนหน้าจอนะ
เอ็ก เอ สี่ ป่ะ
เอ เอ สามครับ
เอ็ก เอ สาม เดี๋ยวแป๊บนะผมให้คุณลองถือกล้องแป๊บนะผมเช็ดเหงื่อแป๊บนึงนะ อากาศมันเย็นเกินไปไงต้องเช็ดเหงื่อ พี่แกถืออะไรนะแคนนอนเหรอ แคนนอนตัวไหนน่ะ ตัว
พันดี
หนึ่งพันหนึ่งร้อยดีเหรอ มา ลองดู มี ตรงมีเลนนะเลน แคนนอนหนึ่งพันหนึ่งร้อยดีมาพร้อมกับเลนยี่แปดร้อยห้า
นี่อันนี้อะไร
อืม ยี่แปดร้อยห้า
ดูนั่นเล่นอะไร อ๋อเอทีพี
อันนี้มันเป็นเลนมือหมุนป่ะพี่กัน
โก้ไม่ได้
ครับผมหรือจะเอาเลนไอ้นี่ก็ได้ออโต้
อ๋อเอฟเอ็ม อ๋ออันนี้ออโต้อยู่ใน เอฟ เอ็ม นี่ไง
ได้เลยจนเป็นมือหมดจะมันใช้กับออโต้ได้
อ๋อ ยี่แปดร้อยห้า เออก็ถือว่า ถือว่าเป็นเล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 นกว้างอยู่นะ มาโครหรือมั้งแปดร้อยห้านะ เท่าไหร่พี่กันตัวนี้น่ะ
เอามาสามพันห้าครับ
สามพันห้าหนึ่งพันดีเออหนึ่งพันดี
มีไอ้โรเล็กไอ้เฮียเล่นว่ะ
อ่ะ
เล่นก็ผมเล่นใส่โรเล็กแท้
แล้วก็
อ๋อแท้อันนั้นมันตัว
ไอ้ก๊อฟไม่เอา
แล้วก็
ฐานแท้ไอ้เครื่องแท้หน้าแท้แต่ตัวก๊อปปี้ไอ้ตัวฮ่องกงสายฮ่องกง
เอ่อ ฟูจิ เอ็กเอสาม ตอนนี้
ทำไม
เอ็ก เอ สาม
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็คนมันอาจจะไอ้
เปิดได้ปะ
ซื้อเปลี่ยนไง
แบตน่าจะมีอยู่
แต่ว่าดูไม่ออกเลยว่าจะไปใส่ตัวไหน
เออ เอ็ก เอ สามเออ
มันมันก็ต้องมากับของมันเลยปกติเวลาซื้ออ่ะ
ใช่ สภาพดีอยู่นะ
อย่างเงี้ยซื้อก็มากับตัวมันเลย
สภาพดีอยู่
นี่ซื้อสองแสนหกฮ่องกงแต่ซื้อห้าปีแล้ว
แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งของเขาเรียกผมมา
เออ เอ็กเอสาม
สองแสนเจ็ด
ฟูจิ
ผมต่อไปสองแสนห้าไม่โดนก็เลยไม่เอา
เท่าไหร่นะ เอ็ก เอ สาม เนี่ยพี่กัน
สี่พันครับ
สี่พันนะครับ เนี่ยตอนนี้ออกท่องเที่ยวแล้วนะ สนใจก็ แวะมาพี่แกนได้ แล้วก็มีอะไรอีก นาฬิกาเท่าไหร่นะพี่แกนนะไซโก้เหรอ
ครับ
เท่าไหร่ ห้าร้อย
ลิมิเต็ดเนี่ยฮะ
ไปคุยกับเราเลย นาฬิกาไซโก้ อืม
ผมมี ผมมีเป็นเขียวเป็นฟ้าเป็นดำ
สวยนะข้างในสวยนะ อ๋อ
รุ่นนี้มันจะมีสามสี
สีเขียวสีเขียวแพง
ใช่ผมมีเขียวเรือนหนึ่ง
อ่ะพี่กัน สวยนะ เท่าไหร่เนี่ยเนี่ยน่ะ
ห้าพัน
อืม
อันอันนี้ไม่เล่น
โชคดีหน่อยถูก Apple Watch
มันเก่า มันรุ่นพิเศษ
<laughs> โชคดีหน่อยโชคดีหน่อยถูก Apple Watch
มีโนเกียปุ่มกด
โนเกียปุ่มกดก็มี ไหนเลน auto เมื่อกี้ไหนแล้วเลนเลน auto เมื่อกี้ไปไหนละที่บอกเมื่อกี้
เรียนโนโต้ตัวไหน
อ๋อ เลนแคนนอนเมื่อกี้อ๋อนี่เหรอ
นี่ซิกมา
ซิกมาอ๋อซิกมา แต่ใส่เมาส์ของแคนนอนอันนี้ไงแคนนอนนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวนมา
ครับ
ห้าห้า สองร้อยห้าสิบ อ๋อเลนเลน มุมกว้างนี่หว่า เลนซูม เลนซูมมันตัวนี้เนาะ
ครับผมห้าสิบห้าสองร้อย
เป็นเลนซูม เออเลนซูมสองร้อยมิล
โอ้ก็ยังไม่ได้
อ่ะเล่นก่อนครับ
ห้าห้าสองร้อย
แล้วก็โน้ตบุ๊กนี่ตัวไหนเนี่ย
ไอห้าเจนเจ็ด
ต้องใส่อยู่แล้วล่ะ
ไอ ห้า Gen เจ็ด
มีตัวอื่นอีกเปล่า
มีการ์ดจอด้วย
มีตัวนี้
เออ
พอไปตัดแดดก็เดินแต่ไม่วัน
ไปไปตากแดดแล้วมันเดินเดินยังไงเดินตรงๆหรือวงกลม
วงกลม
วงกลมฮะ มีหน้าตาเท่าไหร่ตัวนี้โน้ตบุ๊กอ่ะ
หกพันห้า
หกพันห้า
จอสิบห้านิ้วแรมแปด
ต่อสิบห้าแรมแปดเออ
นี่มันผ่าน
เจนเจ็ด
ได้อยู่นะเจ็ดเจ็ด
แก่แบบนี้มันผ่าน
เอาฝั่งฝั่งลุงนี่มีอะไรเนี่ยในในกล่องน่ะ
เออแต่ไม่พอไปตากแดดมันเดิน
อ๋อน้ำ
เออ
นั่นระบบแสงอาทิตย์ป่ะ
ไม่ใช่ ตอบโซล่าแล้ว
<laughs> น่าจะระบบมันหดเลยไงนะ
เดี๋ยวดูก็รู้
ในกล้องกล้อง Handycam
ทาน
อืม โซนี่ Handycam ไอ้หอลงป่ะน่ะใช่ไหม โซนี่ Handycam ตัวเนี้ย
ครับ
นี่
ครับผม
นี่
โอ้โห อย่าไปยืนข้างลอตเตอรี่นะ <laughs> อย่าไปยืนข้างแผงลอตเตอรี่นะ
เนี่ยอะไรตัวห้าสิบร้อยหนึ่ง
อ๋อ เท่าไหร่ครับตัวนี้ลง
ร้อยหนึ่ง
ในร้อยหนึ่งไงนะมันใส่เป็นเป็นเทปไปนะตัวนี้นะ
ก็คือมันติดนะแบตเตอรี่ใช้ได้
ติด อ๋อ
ใครเอาไปทำอะไรได้
เออ
คุ้มอยู่นะ ตอนนี้กำลังมาอยู่
กำลังมา <laughs> ช่วงนี้กำลังมา เนี่ยเปิดของโซนี่มีหลายตัวยังใครสนใจดู
ไม่กู
กล้อง เอาไว้โชว์อะไรก็ได้นะ มีฟิล์มด้วยของโกดักด้วย แล้วก็มิกเซอร์ตัวนี้ เครื่องวัดความดันของออมรอน อันนี้อะไรนะ
กล้องเครื่องติดรถ
อ๋อ
ใช้ได้สองร้อย
นี่ก่อน เดี๋ยวดูก่อน
เราใส่เมมอย่างเดียว
อ๋อ
สายเสยมีครบ
ดูก่อน มีสายด้วย เอาไปกล้องติดรถยนต์เนาะ อึ๊บ อ๋อนี่ไงยกเซตเลย
สองร้อยใช้ได้เลย
ได้ กล้องรถยนต์สองร้อยทุกคน ติดกระจก เอาไว้ติดกับกระจกมองหลัง
ที่เสียบสูบบุหรี่
สิทธิบุรี
เปลี่ยนไม่ผ่าน
อืม แว่นตาไม่เยอะเลยนะดูดินี่แกละ อันนี้แฟลชตัวเนี้ย เอา control แฟลช ตัว control แฟลชตัวต่อ
ต่อ
control แล้วทีวีซัมซุงเท่าไหร่เนี่ย
สมาร์ทดิจิตอล
smart ดิจิตอลราคา
สามห้า
สามพันห้ากี่นิ้วนะสี่สิบ
สามสองมี
สามสอง
มีกล่อง
อ๋อมีกล่องใช่ไหมอ๋อกล่องข้างหลังนะ ได้โบ๊ทตัวเนี้ย
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ไปห้าพัน
ไปห้าพันนะครับ ถ้าเอาปีกก็เหลือห้าร้อย
ครับผม
อ่ะแล้วกล่องแล้วละมูฟก็ขายด้วยเหรอ
ขายหมดถ้ามีคนมาขอซื้อขายหมด
<laughs> กล่องแล้วเขา
ก็คิดดูว่าขายของสารไส้ไส้แหวนเหมือนขายหมด
อ่าหายไปแล้วสร้อยคอหายไปแล้วน่ะ
ขายหมด
ไปลงจำนำหมดแล้วมั้งเนี่ย
ขายแพงก่อน
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวที่หน้ามาใหม่ทีนี้น่าจะไม่มีของนะสวัสดีครับ
ครับ